หนึ่ง สอง สาม อร่อยไหม อร่อยไหม เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เร็ว
ดูทำหน้าเลยวะ
ไฉ่ฮง อร่อยไหม เอาอีก เอาอีก
เปิ้ลมาไปอาบน้ำอ่ะ
อร่อยไหม
โอ้ เดี๋ยวให้เจ๊จะกลับก่อนค่อยเอาไปมา
เอาใหม่เร็ว เอาใหม่เร็ว
อ๋อ ธุจ้า
โอ้ ธุจ้าเหรอ
นั่นไงพระในนู้นไง
ไหนหวัดดีพระทำไง เห็นพระทำยังไง
ธุจ้า ธุจ้า
อ่ะ มัมก่อนเลย กินมะม่วงอร่อย
หงายท้อง
มะม่วงอร่อยไหม อร่อย อุ๊ย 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 อร่อยไหม มะม่วงอร่อยไหม แย่ ไหนอร่อยไหม ไฉ่ฮง โอ้ยจ้า อร่อยไหมลูก มะม่วงกราบ อร่อยไหม โอ้ ธุจ้าเหรอ
เป็นพระประธาน
ไหนเห็นอะไร โอ้ เห็นพระประธาน โอ้ เห็นพระทำยังไง สวัสดีครับ ไหน ธุจ้าก่อนเร็ว ธุจ้า ไหนอร่อยไหม บอกก่อน อร่อยไหม งอมมอม
เดี๋ยวหงายท้อง
ธุจ้า อร่อยไหม อร่อยไหม
มา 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 มาจ้า